กรองฝุ่นละอองได้ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนเลยทีเดียว เรียกได้ว่า PM สองจุดห้า นะ สบายๆเลยเพื่อนๆ แค่มีตัวช่วยดีๆค่ะ ทุกคนในบ้านก็หายใจได้อย่างเต็มปอดแล้วทุกคนค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ คือเครื่องฟอกอากาศนั่นเอง
และนี่ก็คือ Xiaomi ค่ะ รุ่น Smart Air Purifier โฟร์ Compact ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Smart เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าน้องจะฉลาดแค่ไหนค่ะ เป็นร้านมอลเลยของ Xiaomi Home Appliance นะคะ กล่องนะคะก็จะมีคู่มือการใช้เป็นภาษาไทยแล้วแพ็คมาอย่างดีเลยทุกคน สวยดูมินิมอลมากๆ ตั้งวางตรงไหนก็ดูดีทุกคน และในความกระทัดรัดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถวางไว้บนโต๊ะทำงาน หรือว่าจะวางไว้ที่พื้นข้างเตียงก็ได้ค่ะ และวิธีการใช้งานก็ง่ายดายเหลือเกินค่ะ เสียบปลั๊กปุ๊บนะคะ ก็เปิดเครื่องได้เลย ตัวนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาณฝุ่นนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นควันฝุ่นนะคะ หรือแม้กระทั่งสารก่อภูมิแพ้ใดๆนะ เขาก็จะตรวจจับแล้วก็แสดงออกมาเป็นแถบสีนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ แถบสีเลย สีเขียวก็คือคุณภาพอากาศที่ดีทุกคน สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดงคือวิกฤตแล้ว
เปิดโหมด sleep ไว้นะคะเพื่อนๆ แล้วปรากฏว่าแดงแจ๋แบบนี้เลยทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะเร่งนะคะให้เป็นโหมดหัวใจนะคะ โหมดหัวใจก็คือพัดลมจะทำงานแรงขึ้นนั่นเอง จากโหมด sleep เมื่อสักครู่นะคะทุกคน มันจะช่วยฟอกอากาศได้ไวขึ้นนั่นเองค่ะ
นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่เราตื่นมากลางดึกเพราะว่าได้กลิ่นควันไฟทุกคนค่ะแต่ Xiaomi ก็คือเอาอยู่ทุกคน จากไฟแดงๆแบบนี้นะคะ จะใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ ในการที่จะฟอกอากาศนะคะ ให้ไฟสีแดงเปลี่ยนเป็นสีส้ม สีเหลืองและสีเขียวในที่สุด แล้วก็เขียวยาวๆทั้งคืนเลยค่ะทุกคน ซึ่งแอร์ก็จะเปลี่ยนที่วางไปเรื่อยๆทุกคนค่ะ หัวเตียง ข้างเตียง บนโต๊ะ หน้าโซฟา หน้าตู้เสื้อผ้า วางทุกที่
ใดๆคือตัวนี้นะคะสามารถที่จะเปิดปิดควบคุมระยะไกลผ่านมือถือได้ สมมุติว่าวันนี้นะคะ เราออกจากบ้านไปแล้วแบบเฮ้ยลืมปิดหรือเปล่าไม่มีปัญหาไม่ต้องขับรถกลับมา หยิบมือถือขึ้นมาปิดได้เลยทุกคนเจ๋งปะราคาตะมุตะมิทำได้ขนาดนี้เลยเพื่อนๆ ตัวนี้เราใช้ไฟฟ้านะคะทุกคนขาในการใช้งานก็คือเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลาเลย จะไม่มีแบตเตอรี่ในอนาคตข้างหน้าเพื่อนๆไม่ต้องมาซื้อแบตเตอรี่เปลี่ยนเลยทุกคนใช้งานกันง่ายๆ เปลี่ยนอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหมใต้นี้ค่ะ ใต้นี้นะคะจะมีตัวฟิลเตอร์อย่างที่บอกเลย เมื่อถึงกำหนดระยะเวลาที่ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์นะคะ ก็เพียงแค่หมุนแล้วดึงออกมา นี่นี่คือฟิลเตอร์นะคะทุกคนมีทั้งหมด สาม ชั้นนะแบบ hepa filter ทุกคน กรองได้อนุภาคเล็กสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ไมครอน เรียกได้ว่า PM สองจุดห้า คือเด็กๆ ชิลๆมากนะคะสำหรับตัวนี้ชั้นแรกนะคะจะกรองพวกแบบกรองหยาบนิดนึงทุกคนนะคะ ชั้นที่สองนะคะก็จะได้ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนเลย แล้วชั้นด้านในสุดเป็นคาร์บอนเพื่อนๆกรองกลิ่นนะคะ กลิ่นสัตว์เลี้ยงกลิ่นอาหารนะคะ ทุกคนค่ะได้หมดด้านในนะคะจะเป็นพัดลมค่ะเพื่อนๆค่ะนะแล้วก็อากาศนะคะจะถูกดูดเข้าไปในรูนี้นะคะ ออกแบบมาเป็นรูๆโดยรอบแล้วก็ปล่อยอากาศบริสุทธิ์ขึ้นมาด้านบนนี้เลยเพื่อนๆนะคะ เราก็จะหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์ด้านบนนี้เข้าไปนั่นเอง ที่เอาไปใช้ในห้องของน้องๆนะคะ ตัวนี้จะมีโหมดของ Child Lock ด้วยนะทุกคนทำอย่างนี้ค่ะ ตัวเลือกโหมดตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกดค้างเอาไว้ เจ็ด วินาทีค่ะ แล้วจะขึ้นมาเป็นเครื่องหมายล็อกเพื่อนๆ มันคือโหมด Child Lock นั่นเอง เห็นไหมนี่เลยตอนนี้คือล็อกแล้วนะคะ เวลาน้องๆใช้งานนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะปรับอะไรได้ทุกคนเห็นไหมมันเป็นทัชสกรีนค่ะ ดังนั้นน่ะ มันก็จะมีความเสี่ยงถ้าเราไม่ล็อกไว้น้องก็อาจจะมาปรับเล่น แต่ถ้าเกิดว่าล็อกไว้แบบนี้นะ สบายหายห่วง อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าของดีของแท้แบบนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่ จิ้มในตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือได้เลยทุกคนค่ะ เอาราคาพิเศษมาให้ ร้านที่เราจะส่งนะคะ เป็นร้านของแท้มีประกันศูนย์ให้ถึง หนึ่ง ปีเต็มเลยนะ เพื่อนๆได้ซื้อกับ Xiaomi Home Appliance ค่ะ ซึ่งเป็นร้านมอลล์เลยทุกคน เรียกได้ว่า ถูกดีแล้วประหยัดสุดๆค่ะ